สวัสดีครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กบางๆนะครับ หน้าจอใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วมาแนะนำกันนะครับ รุ่นนี้เป็น Dell Inspiron เจ็ดห้าเก้าศูนย์ นะครับผมสำหรับรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามชมกันครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็ขอบจอที่บางเฉียบทำให้พื้นที่หน้าจอนี่กว้างขวางดีจริงๆครับ คีย์บอร์ดเป็นแบบ Full Size ครับ มาพร้อมกับ numpad และไฟ backlit สว่างบนคีย์บอร์ดได้อีกด้วย พอร์ตแสดงผลมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ครับ และพอร์ตต่อพ่วงอย่าง ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Thunderbolt สาม Audio Combo Jack และ Micro เอส ดี Card Reader นะฮะ บอดี้มีความเบามากๆครับ เพราะน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า กิโลกรัมเท่านั้น รวมไปถึงนะครับ การออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยบอดี้ นอกจากนี้นะครับ บอดี้ยังออกแบบมาเป็นแบบบางพิเศษนะครับ จุดที่บางสุดเพียง สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ดูตัวเครื่องกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูสเปคกันบ้างนะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มาพร้อมกับขุมพลังขนาดใหญ่ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ กับความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ เพิ่มไปได้ถึง สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว การ์ดจอเป็นแบบการ์ดจอแยกนะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ และหน้าจอขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ เป็นแบบ Anti Glare ด้วย ในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ให้การเปิดเครื่องได้เร็วครับ พร้อมกับ Windows สิบ แบบ หกสิบสี่ บิต การรับประกันอีก สาม ปีเต็มเป็นแบบ On-Site นะครับ น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า กิโลกรัมเท่านั้นด้วยสเปคขนาดนี้นะครับ Dell จึงมาพร้อมกับความสามารถที่หลากหลายในการใช้งานครับ ไม่ว่าคุณจะใช้งานเป็นแบบซอฟต์แวร์ทั่วๆไป Word Excel PowerPoint ก็สามารถใช้งานได้ครับ หรือว่าจะใช้ในการท่องอินเทอร์เน็ต ดูหนังดูวิดีโอ ผ่านวิดีโอสตรีมมิ่ง YouTube และ Netflix หรือจะเป็นการเล่นเกมออนไลน์ก็ทำให้คุณได้เล่นเกมในแบบภาพที่ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น รองรับการใช้งานต่างๆ ร่วมกับซอฟต์แวร์ตกแต่งภาพในชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับยังสนับสนุนการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆได้อีกด้วยสำหรับโน้ตบุ๊ก Dell รุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพสูง และรองรับการใช้งานต่างๆในชีวิตประจำวันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ทั่วๆไป Word Excel PowerPoint นะครับ หรือว่าจะเป็นการตกแต่งภาพและการตัดต่อวิดีโอนั่นเอง ในด้านความบันเทิงนะครับ การดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ดู Netflix ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว และมีขอบจอที่บางเฉียบนะ จึงทำให้คุณสามารถมองเห็นพื้นที่ต่างๆบนหน้าจอได้อย่างคมชัดเลยทีเดียว และโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ทำให้คุณสามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างจุใจครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับการรับประกัน on-site อีก สาม ปีเต็มด้วยครับ